ให้เขาเจ้าคอมเมนต์มาเนี่ยใส่เบ็ดแบบใดสิได้ป่าใส่ลงเลิกลงตื้นบ่
เออ อันนี้ เพิ่นว่าคอมเมนต์มาเด้อผู้ใดหากินเป็นว่าซั่นหากินมัน
อืมจะได้เฮ็ดนำนะ
ใส่ใส่เบ็ดแบบใดใส่เงียแบบใดใส่แบบใดปลาเขาจะกินว่าซั่นเพิ่นว่าคอมเมนต์มาเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปนี้
มันเขาทีมทิพย์มันหน้าทิพย์
มายามเบ็ดพี่น้องมื้อนี้ มาลุ้นเบ็ด มากับพาน พานเตื่อย มื้อนี้มันมัน มายามเบ็ดยามมื้อแลง
หลังแรก หลังแรกที่นี่
ยามค่ำพี่น้อง
ปลาจะที่อยู่ซื้อเนาะเนาะ
มันหมานเด้อนะครับ วันนี้หมานหรือเปล่ามาดูกันพี่น้อง หลุดครับพี่น้องหลุด อ่า ตอนนี้สูบยาเอา ยกออกคอยกคู่กัน <laughs> ยามเบ็ดพี่น้อง บรรยากาศยามกลางคืนพี่น้อง
โอ้ยหลุดเลย
หลุดไป พยายามเบ็ดยามกลางคืนสิหมานบ่พี่น้องล่ะมื้อ คลิปที่แล้วนี่พยายามเบ็ด ใส่ไว้ยามมื้อแลงยามมื้อเช้าพยายามบ่ได้จักโตพี่น้อง ได้เห็ดปวกแทนเพิ่นใส่เงี้ยหยังนี่เงี้ยขี้ไก่เดือน
ไม่จักแค่
บ่
อืม ดำกลับมาพอดีได้ปลาดุก
ครับรุ่นหลังที่สองพี่น้อง หลังที่สองหลังที่สอง สิมานหรือประมาณอ้าวคุณน่ะเกี่ยวคอเขาอยู่หลุดพี่น้อง โอ้เกี่ยวคอเขาอยู่คุณนะ
โอ้ยหลุดขึ้นมาเนาะ
จะได้ดิ ขี้กระเดียน นะครับวิถีชีวิตหาอยู่หากินแบบอีสานพี่น้อง หาอยู่หากินฝนฝ่ามา ฝนมาป่ามีมาน้ำน้ำ สุดยอดเลยพี่น้อง ที่สามพี่น้องหลังที่สามก็ลอนพี่น้องเลย
นอนอีกเลย
ลอนแล้วลอนแล้ว มาลุ้นกันพี่น้อง เด็กเบ็ดตั้งยี่สิบกว่าหลังนี่ต้องมีโตมานเลยพี่น้องเดี๋ยว รอรุ่น หลังมันมานพี่น้องอันนี้สามหลัง ที่ผ่านมา หล่อนพี่น้อง
เห็นปลาเขาบ่นี่โอเค
เห็น
รัดแจ้งดีปานนั้นบ่
เออ พี่น้องพี่น้อง หลายหลังเรายังบ่หมานอยู่พี่น้องเอารุ่นต่อไป รุ่นต่อไปพี่น้องเอ้ย
ให้เขาเจ้าคอมเมนต์มาเนี่ยใส่เบ็ดแบบใดสิได้ป่าใส่ลงเลิกลงตื้นบ่
เออ อันนี้ เพิ่นว่าคอมเมนต์มาเด้อผู้ใดหากินเป็นว่าซั่นหากินหมาน
อืมสิได้เฮ็ดนำนะ
ใส่ใส่เบ็ดแบบใดใส่เหยื่อแบบใดใส่แบบใดปลาเขาจะกินว่าซั่นเพิ่นว่าคอมเมนต์มาเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ ครับไปต่อไปพี่น้อง จะได้ปนหรือได้ต้มมันนี่รู้กันพี่น้องอย่าเฝ้านี้จากกันเด้อ ครับหลังสุดท้ายครับบ่มานสรุปมื้อนี้บ่มานคืนนี้บ่มานพี่น้อง แต่ถือว่าแก้ตัวตอนเช้าเอา นะครับ
ตอนเช้าเดี๋ยวโทรศัพท์มานำ ที่ไล่อีหลีเลย
ครับ คลิปนี้ก็สิจบแค่นี้พี่น้อง มายามเบ็ดกลางคืนนี่ก็สิจบแค่นี้เด้อพี่น้องมื้อนี้บ่มานพี่น้องสรุปว่าไม่มาน เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเอาแก้ตัวรอบหน้าพี่น้อง เดี๋ยวรอบหน้าผมสิ ทำคลิปไปซักซุ่มพี่น้อง คลิปนี้บ่หมานเลยพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมพี่น้อง